ครับผู้แดงเลยเนี่ย
byช่างเทิดนะครับ สร้างก่อ วันนี้มาเยี่ยมร้านลูกศิษย์มาโอ้ยทีมงานเนาะ ว่านะของแทนมา
ผมกะแฟชั่นแนล
<laughs> เอามาดูนะครับ เครื่อง110ลูกตัวนี้ลูกยังนะครับเทิด
53ครับ
ลูก53นะครับ 110ลูก
53 สเต็ปเคียงทางสั่น
สเต็ปทางสันห้อง ลูก53 ตืด ไล่ระบบขาดไหมครับ เครื่องไม่ ไล่ประเก็น ตอนนี้กำลังจะ เปิดยังนะ
แย่งพอร์ตครับ
เยี่ยมพอดไหม
ครับ
ไล่ออกมาหันบ่
มามันดูดกำลังเครื่องได้หน่อยครับเพราะว่ารถเน้นกำลังอัดสูง เฮ็ดเสร็จแล้วก็จะใส่เป็นตัวนี้ว่ากำลังอัด
ตอนนี้เขา แรงอัดตัววัดกำลังอัดไหม กำลังอัดอยู่เท่าไรตัวนี้
ถ้าเฮ็ดเป็นรถโล่รถแล่นทางไกลผมจะเฮ็ดอยู่150
แรงดันจะอยู่150
นะครับ
ตัวนี้แรงดันมันหลายวะนะ
ตัวนี้จะเฮ็ดแรงดันประมาณ200กว่าถึง300ก็ดี
โอ้ อาศัยอัดทางสั่น
แม่นครับก็คือเน้นช่วงต้นครับกำลังเครื่องช่วงต้นแต่ช่วงปลายก็จะ drop แน่
ต่อไปขั้นตอนนี้เขาจะเปิด ฝามันบอกคือเปิดช่องพอด
เปิดช่องพอดครับแล้วก็พลิกฝาตามรูปครับ
เปิดฝาออกเพิ่มแรง
แม่นครับก็
แรงอัดมันหลายอยู่แล้วหรือลดแรงอัด
เพิ่มกำลังครับ
เพิ่มกำลัง
แม่นครับ
การเพิ่มกำลังของไอดี โอ้จวดๆแล้วนะ <laughs> หินปูนรุ่นนี้ผมไม่ต้องห่วงแล้วนะ <laughs> ตัวนี้ไม่ต้องกันวัดเลื่อนป่ะนะ
ก็มันจะมีตัวเลขอยู่ครับก็คือเราเปิดแล้วเราก็ต้องใส่ น้ำวัดว่ามันสิตกจากซีซีอะครับ
วัดแรงอัด กำลัง
แต่เขาควัดเรียนมากครับเนี่ย
เล่นรูปไปนะครับ บ่ายช่างเทิด สนใจก็ติดต่อมานะครับ เบิ่ง FC มันด้วยนะ FC มันหลายด้วยนะรอคิวนะขั้นนี้ต่อไปเฮ็ดระบอลูกเลยขั้นนี้125นะ
เฮ็ดแล้วครับเฮ็ดโดนแล้วครับ
โดนแล้ววะ
ได้2 ปีกว่าแล้วครับ
โอ้ยังทนอยู่คือเก่าบ่ได้มั่งเทียมเนาะ
บ่ครับ
เน้นทนนะครับเน้นทน นายช่างเทิดนะครับติดต่อตามเบอร์โทรนี่เลยนะ
เกินนาน ได้เปลี่ยนไหมครับอาจารย์
นายช่างเทิดเบอร์โทรนี่เปลี่ยนไปเนี่ยช่างเทิด
ครับ
เบอร์โทรนี่เปลี่ยนไปนะ
บอครับใส่เบอร์โทรเก่าครับ
เบอร์โทรนี่นะ
กะแล้วก็ Facebook เลื่อนแล้วครับ
เฟซบุ๊กก็ตามนี้เลยนะครับ ลูก53
ลูกเคี่ยใส่หา70มิล
เป็นลูกเป็นลูกของยังไงนะ
ลูกเคี่ยครับ
เป็นลูกเชี่ย
ครับ จะ
ลบเองบ่นะบ้านะ
ลบเองครับจะใส่ดอก
ใส่ดอกชุดในห้อง
ครับ ก็คือกะบ่ค่อยสวยเท่าใดหรอกครับแต่ก็ใช้งานได้
เน้นที่ใส่งานเนาะ
ครับผม
พอเอามาแรงๆมันต่ำมันวะ
มาแรกๆมันเป็นแคมยกสูงครับมันต่ำ
โอ้
ผมจะใส่เป็นแคมของอาจารย์ผมนี่แหละ อาจารย์ที่ไปลงคอร์สเรียนมานำ คือเป็น ฮัลโหลครับ ม่านหม่อนฟองแพ
เราอันใส่แคมยังมาเนี่ยสูตรใด
สูตร53ทางสันครับ
สูตร53ทางสั้น
ครับ
เป็นมันมีที่มาที่ไปเยอะเนาะ
ครับ จะเป็นแคมที่ overlap สูงครับรีดกำลังอาช่วงต้น
แจ่มเลย เป็นแคมสูตรลูก53เลย
ครับผม
แล้วก็มาลบนี่อีกหน่อยนึง
เอามาลบเบ้าเอาครับ แต่คือมันจะต่ำลูกช่วงจังหวะ overlap ครับ ช่วงที่ ไอดีกับไอเซียเปิดพร้อมกัน
โอ้ เอาเบิ่งขั้นตอนการ ตัวนี้ไหม โอ้กินออกหลายปานนั้นบ่
กินออกประมาณจะ มันจะเป็นมุมมันนะครับ เวลาเขาซองลงไปจังสิมันจะเห็นเป็นมุมมันเลยว่ามันเสียตรงไหน ก็คือช่วงนี้มันเป็นพับเขาก็ต้องเก็บพับมันออก
เก็บมุมมันออก
แต่ช่วงครับช่วงนี้เขาจะบ่ค่อยได้ไปยุ่งปานใด
เน้นกลมคือเก่า
เน้นกลมครับก็คือเน้นกลมเน้นเงา
เน้นกลมเน้นเงาการไหล
ครับยิงเงาเขาได้
โอ้มันจะมีหม่องพับมันอยู่น่ะ
ครับ
เห็นตามรูปทรงมันทำมันได้
ยิงเงาเขาได้ไอดีก็คือลงได้หลายเท่านั้น
ยิ่งดูดไหล ไอเสียก็คือกัน
ไอเสียคือกันครับ ไอเสียก็คือเฮ็ดดีเท่าใดก็ค่ายได้ กินได้ค่ายไฟกะแรงครับรถ คันกินได้ค่ายบ่ได้กะรถน็อก
บ่ได้คือว่า
ครับ ต้องเฮ็ดให้ลงโตกัน
ไอเสียเปิดด้วยกันบ่ล่ะ
เปิดคือกันครับ ถ้าไอดีแล้วก็ค่อยจังได้ไปเริ่มไอเสียครับ จะต้องเฮ็ดไอดีหาตัวเลขให้ได้แล้วครับมันค่อยจะได้ไปเฮ็ดไอเสียได้
เฮ็ดแล้วต้องวัดบ่น่ะ
วัดครับ
วัดน้ำเขาน่ะ
แม่นครับ
ใส่ว่าปิดไว้แล้วก็ค่อยวัด
ครับผม
วัดเป็นซื่อๆหรอ
ใช่ครับ
ตามสูตรนะครับสูตรของ ช่างเทิด กำลังอัดเยอะอยู่ที่เท่าไหร่ก็สักร้อย
ประมาณ225ถึง250ครับ
225ถึง250ได้ เครื่องมือวัดนะครับกำลังอัด เฮ็ดตัวนี้ได้วัดแรงอัดได้ก็ เข้าสูตรเลย
ครับ
จวดเลยนะครับบ่มันสูตรมั่วเนี่ยตัวนี้ ใส่แคม มันมีชื่อบ่แคมนะ
เป็นเขาเรียกว่าม่อนคลองแพครับ
ฮะ
ม่อนคลองแพ
ม่อน
โรงเรียนสอนทำรถแข่งออนไลน์
โอ้
จะ
มาดังมาดัง
จะเป็นเทสรถแข่งโดยเฉพาะ ก็คือมีคอร์สสอนคอร์สใหญ่สอนอยู่ที่15,000 สอนคือสอนทำรถแข่งโดยเฉพาะ
อันนี้รถส่วนมากมามันเป็นแต่งานแก้งานแข่งงานแต่ง เบิ่งอะไรรถครับ สังเกตงานเดิมๆมาหน่อยบ่ค่อยมีเนาะ
บ่ค่อยมีเท่าใดครับ
เบิ่งแต่งานแต่ เบิ่งอะไรมัน
อันนี้จะเป็นของชุด 125
ชุด125ก็มี
อันนี้ ชุด 125ฝาวาล์วโซแต่ตัวนี้ผมไม่ได้เปิดวัด
ตัวนี้สั่งมา
นะครับ
ชุดนี้ราคาหลายปานใดนะ
กา 3,990มารวมค่าทำเนี่ย คือค่า
ชุดเขาสั่งมาเลย เป็นฝาของ110หรือ 125นะ
125ครับ
ยังไม่ได้เปิดอยู่
อันนี้ก็ท่านได้ปาดหัวลูก
มันมาเป็นชุดนี้เลยมั้ย
นะครับ
ชุดเนี่ย ปาดเบามันคือรูปแบบนี้
กะแคมมันโอเวอร์แลปมันสูงครับ อันนี้ก็คือเป็นรถสเต็ปดันโล โอเวอร์แลปจะสูงไง
สเต็ปดันโลเนี่ยหมายความว่ารอบต่ำรอบระยะสั้นนี่บ่
สเต็ปดันโลก็คือขี่ยาวๆครับบ่ต้องย่านพัง
โอ้ ดันโล
ครับหัวลูกจะ หนา
ลูกมันจะหนา
ลูกสิหนาลูกสิบ่แตกง่าย ถ้าเขาอยากได้รีดกำลังอัดให้มันสูงเขาก็เอาลูกไปปาดครับ ที่โลกคืนเขารับปาด และก็เลื่อนแล้วก็จำพวกแคมกำลังสั่งมาใหม่อีก10ตัว20ตัว
โอ้ ส่วนมากมันเป็นงานแต่งงานแข่งเลยตอนนี้
ครับ
งานแรง ดันโล ได้ ทางไกลได้ไว้นี่นะ
ทางสันทางยาวครับ
สัญญาแล้วแต่สั่งลูกค้า แล้วแต่น้ำมัน ที่จะสั่งนะครับ
ของ 125ต้องจัดหมด
ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอกุดจับ ตำบลสางกอเนี่ยเนาะ
ครับ
ตำบลสางกอ
บ้านสางกอครับ
บ้านตำบลสางกอบ้านสางกอนะครับ byช่างเทิดนะครับ สนใจครับ นะครับเขตใกล้ๆอยากใช้บริการก็ตามเบอร์โทรนั่นเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
บ่แนมหนาใจกล่องด้วยครับบ่สูงกล่อง
รูปรออยู่ช่างเทิดนะยังโสดอยู่ โอเคนะครับ บ๊ายบาย